ถ้าเรามาถนนด้านหลังของศาลากลาง ตรงสี่แยกนะคะ แล้วก็จะมองเห็นประตูทางเข้าลานออดหลอดนะคะ จะมีถนนข้างศาลากลางจังหวัดนะคะ ที่มองไปจะเห็นสี่แยกไฟแดงนะคะ ถนนด้านตะวันตกของศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านก็จะเห็นประตูทางเข้าของลานออดหลอดนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าได้หลายทางค่ะ ทางที่เราเข้าวันนี้เป็นทางทิศเหนือนะคะ พอถึงด้านในนะคะ เราก็จะเห็นลานจอดรถ ซึ่งสามารถจอดได้ทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์นะคะ พอดีมีเวลาว่าจะแวะมาแป๊บเดียวนะคะ มีคนมาออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัยนะคะ เท่าที่สังเกต แล้วก็จะมีลูกหลานมาด้วย บางท่านก็จะมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อย แล้วก็ลูกหลานก็จะอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ก็มาเดินด้วยกัน ดูแล้วอบอุ่นนะคะ วันนี้เราโชคดีมากเลย เรามาเจอพี่ๆที่เคยร่วมงานกัน แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันมานาน พี่เขามาเดิน แล้วเราก็เดินสวนกัน พอเราหันไปมอง เราก็เลยทักกัน เดินคุยกันไป แล้วก็เล่าเรื่องราวของแต่ละคนถ่ายทอดสู่กันฟัง ทำให้เรารู้ข่าวคราวของกันและกัน มีความรู้สึกดีมากๆค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็หาที่นั่งนะคะ ได้นั่งคุยกันแบบมีความสุขนะคะ อากาศที่นี่ตอนเช้าดีมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นเวลา 6 โมงเศษๆนะคะ บรรยากาศของที่นี่นะคะ ผู้คนก็สลับกันมา บางคนก็กลับไปก่อน บางคนก็เพิ่งมาใหม่ เรารู้สึกสบายๆนะคะ อากาศตอนเช้าๆที่นี่ดีมากเลยนะคะ น้ำเป็นสีเขียว เรายังสังเกตเห็นนะคะ มีคนมานั่งตกปลา เราก็ดูเขาว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า ท่านเชื่อไหมคะ เขาปล่อยเบ็ดลงไปไม่นานค่ะ ก็จะได้ปลาขึ้นมา ติดมากับเบ็ด แล้วเขาก็จะปลดออก แล้วก็นั่งดูเข้าไป แล้วก็นั่งพูดคุยกันนะคะ พอเรากลับมาขึ้นรถนะคะ เราพากันสรุปว่าเราเดินวันนี้ได้กี่ก้าวแล้ว ปรากฏว่าเดินได้ 3,809 คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะ ที่ทำให้เราได้พบกัน ทำให้เรามีความสุขร่วมกัน ก่อนจะกลับบ้านเราก็แวะไปทานข้าวด้วยนะคะ พวกเราพากันไปทานอาหารเจ อร่อยมากๆค่ะ ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ